การผจญภัยของวิภูกับบานาบี้ วิภูมีเพื่อนรักอยู่หนึ่งคน เขาคือบานาบี้ ตุ๊กตาหมีขนฟูตัวโปรดของเขา ทุกๆวันวิภูและบานาบี้จะเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน ไปผจญภัยกันเถอะบานาบี้ วิภูพูดพร้อมกับอุ้มตุ๊กตาหมีของเขาขึ้นมา วันนี้พวกเขาจะไปสำรวจป่าลึกกัน เบื้องหน้าของพวกเขาคือแม่น้ำกว้างใหญ่ ซึ่งก็คือพรมสีน้ำเงินพื้นใหญ่ เราต้องข้ามไปให้ได้นะ วิภูบอกกับบานาบี้ วิภูค่อยๆเดินข้ามแม่น้ำอย่างระมัดระวัง โดยมีบานาบี้เกาะอยู่ที่แขนของเขา ในที่สุดพวกเขาก็ข้ามมาได้อย่างปลอดภัย ดูนั่นสิภูเขาสูงใหญ่ วิภูชี้ไปที่กองหมอน พวกเขาต้องปีนขึ้นไปเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่บนนั้น วิภูให้บานาบี้ขี่หลังแล้วเริ่มปีนภูเขาหมอนอย่างช้าๆ ฮึบ ฮึบ เขาพูดให้กำลังใจตัวเอง ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงยอดเขาแล้ว จากตรงนี้วิภูและบานาบี้มองเห็นป่าทั้งป่าที่เต็มไปด้วยของเล่นมากมาย การผจญภัยครั้งนี้สนุกมาก แต่ก็ทำให้วิภูเหนื่อยมากเช่นกัน เขาหาวออกมาเสียงดัง อ้าว วิภูพาบานาบี้ไปยังมุมสบายๆข้างเตียงของเขา เรามาพักกันตรงนี้ดีกว่านะ เขากระซิบกับเพื่อนรัก ไม่นานวิภูก็ผล็อยหลับไป โดยมีบานาบี้อยู่ในอ้อมแขนของเขา เขากำลังฝันถึงการผจญภัยครั้งต่อไปกับเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา